สิริสุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมเริ่มแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ณภายใต้ข่วงไม้สาละคู่เมืองกุสินารานั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,565 พรรษา ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 เดือนกรกฎาคม แรม 11 ค่ำเดือน 8 ปีขานอย่างเป็นปัจจุบันวาร พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมเริ่มแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันท่านสาธุชนพุทธบริษัท จะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตะมันติ กราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ซึ่งมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถึงของเราท่านผู้เป็นพุทธบริษัททั้งหลาย ขอโอกาสจากพระเถรานุเถระทุกรูป และขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนผู้เป็นพุทธบริษัททั้งหลาย เบื้องหน้าแต่นี้ไปอัตมภาพ จะได้รับประทานวิสัชนา พรรณนาถึงสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในมงคลสูตรกัณฑ์ที่ 6 ว่าด้วยการตั้งตนไว้ชอบ และเพื่อมิให้เป็นอันตรายต่อพระสัจธรรม ขอท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งใจสดับรับฟังพระสัจธรรมเทศนาโดยเคารพเถิด เพราะอาจจะยังให้เกิดผลจากการฟังตามกำลังสติปัญญาของแต่ละท่าน ก็แลมงคลข้อที่ 6 นี้ มีข้อที่ควรนำมาวิสัชนาดังนี้คือ การตั้งตนไว้ชอบคืออะไร การตั้งตนไว้ชอบเป็นมงคลสูงสุดอย่างไร ประการที่หนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบคืออะไร มีคำอธิบายดังนี้ คำว่าตนนั้นมาจากคำบาลีว่าอัตตา คนส่วนมากมักจะรู้จักคำว่าตน หรือตัว แต่อาจจะไม่ทราบความหมายของคำว่าตนหรือตัว ท่านอธิบายความหมายของตนว่า ได้แก่ผู้เสวยความสุขหรือความทุกข์ หมายความว่า คนเราที่เกิดมาเป็นคนซึ่งมีตัวตนนี้ จะต้องได้รับความสุขเช่นมีความสุขกายสบายใจ แต่ในบางครั้งก็ต้องได้รับความทุกข์ทางกายทางใจ ตนหรือตัวของคนนี้ ท่านแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนภายในคือจิตใจ และส่วนภายนอกคือส่วนกาย เพราะฉะนั้นในมงคลข้อนี้ ที่ว่าตั้งตนไว้ชอบคือตัวตน ส่วนภายในคือจิตใจ และตนส่วนภายนอกคือร่างกายและวาจาไว้ชอบนั่นเอง ที่ว่าการตั้งตนส่วนภายในคือจิตใจไว้ชอบนั้น นั้นอธิบายว่า มนุษย์เรานั้นมีจิตสำหรับคิดเรื่องราวต่างๆและเรื่องที่คิดก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องชั่ว ส่วนมากจิตมักจะคิดไปในทางที่ไม่ดี ที่เรียกว่ามโนทุจริต ได้แก่คิดอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และมีความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อบุคคลไม่ค่อยระมัดระวังจิตของตน ปล่อยให้คิดชั่วดังกล่าวมาแล้ว ก็จะทำบาปกรรมและความผิดต่างๆ เช่นขโมยทรัพย์เขาบ้าง ฆ่าเขาบ้าง ติดยาเสพติดซึ่งมีโทษต่อร่างกายบ้าง ดังนั้นสมเด็จพระบรมศาสดา จึงทรงสอนมนุษย์ให้คอยระวังจิตของตน ไม่ให้คิดชั่ว และตั้งจิตไว้ชอบ คือให้คิดในทางที่ดีเรียกว่ามโนสุจริต ได้แก่ไม่คอยอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และไม่มีความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อบุคคลคอยระวังตั้งจิตให้คิดในทางชอบเช่นนี้ ก็จะไม่ทำบาปกรรม และความผิดต่างๆ เช่นฆ่าเขาบ้าง ลักทรัพย์เขาบ้าง และติดยาเสพติดบ้าง เพราะฉะนั้น การตั้งตนส่วนภายในคือจิตใจไว้ชอบ จึงเป็นประโยชน์แก่มนุษย์อย่างยิ่ง ที่ว่าการตั้งตนส่วนภายนอกคือกายและวาจาไว้ชอบ นั้นอธิบายว่า มนุษย์มีกายสำหรับทำการงาน และมีวาจาสำหรับพูดจา หากมนุษย์ไม่ค่อยระวังกายวาจาของตน ก็จะทำชั่วพูดชั่วต่างๆ ที่ว่าทำชั่วนั้น คือทำชั่วทางกายเรียกว่ากายทุจริตสามอย่าง คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดประเวณี ที่ว่าพูดชั่วนั้น คือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อ เพราะเหตุนั้นสมเด็จพระศาสดา จึงทรงสอนมนุษย์ให้ตั้งกายไว้ชอบ คอยระวังกายไม่ให้ทำบาปฆ่าสัตว์ และทำผิดประเวณี และทรงสอนให้ตั้งวาจาไว้ให้ชอบ คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบและไม่พูดเพ้อเจ้อ เพราะฉะนั้นการที่บุคคลตั้งกายวาจาของตนไม่ทำชั่ว และพูดชั่วดังกล่าวมา จึงจัดว่าตั้งกายวาจาไว้ชอบ อาตมภาพได้พรรณนาเรื่องมงคลข้อที่6ในประการที่1ที่ว่าการตั้งตนไว้ชอบเป็นประการใด ดังที่ท่านสาธุชนได้ทราบคำอธิบายแล้ว ลำดับต่อแต่นี้ไป อาตมภาพจะได้พรรณนาในประการที่สองต่อไป ประการที่สองที่ว่าการตั้งตนไว้ชอบเป็นมงคลสูงสุดอย่างไร อธิบายว่า บุคคลที่ตั้งตนไว้ชอบ คือตั้งกายวาจาใจของตนไว้ในทางที่ชอบประกอบสุจริต มีการทำดีพูดดีและคิดดีนั้น ก็จะเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต คือเป็นเหตุให้ประสบความเจริญรุ่งเรืองในทางโลกและทางธรรม ที่ว่าบุคคลตั้งตนไว้ชอบ เป็นเหตุให้ประสบความเจริญรุ่งเรืองในทางโลกนั้น อธิบายว่า ผู้ที่มีความเจริญทางโลก เช่นเจริญในหน้าที่การงาน และเจริญในครอบครัวเป็นต้น ล้วนแต่เป็นผู้ตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ ประกอบกายวาจาใจของตนไว้ในทางที่ดี หากตั้งตนไว้ในทางที่ไม่ชอบ คือประกอบกายวาจาใจของตนในทางที่ไม่ดี ย่อมจะประสบแต่ความทุกข์เดือดร้อน ไม่มีความเจริญก้าวหน้าเลย ดังที่ท่านสาธุชนจะสังเกตเห็นมีบุคคลเป็นจำนวนมาก ที่กระทำความผิดกฎหมายบ้านเมือง เช่นไปฆ่าผู้อื่น ลักทรัพย์ผู้อื่น หรือทำความผิดอื่นๆ ก็เพราะเป็นผู้ไม่ปฏิบัติในมงคลข้อนี้ คือไม่ระวังกายวาจาใจของตนให้ตั้งอยู่ในทางที่ชอบ จึงประกอบกรรมทำความชั่วนำพาตัวเองให้ประสบความทุกข์เดือดร้อนดังกล่าวมา ที่ว่าบุคคลตั้งตนไว้ชอบ เป็นเหตุให้ประสบความเจริญในทางธรรมนั้น อธิบายว่า ท่านสาธุชนผู้มีความเจริญเช่น พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ผู้ที่มีความสุขร่มเย็นในพระบวรพุทธศาสนา ล้วนแต่เป็นผู้ปฏิบัติตนไว้ชอบ ดังพระสงฆ์สาวกที่บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็เพราะท่านได้ตั้งตนของท่านไว้ในทางที่ชอบ คือไม่ประพฤติชั่วทางกายวาจา และจิตใจของท่านก็ปราศจากความชั่ว คือกิเลสตัณหา แม้ท่านอุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เข้าวัดรักษาศีลปฏิบัติธรรมในวันพระ ซึ่งเป็นวันธรรมัสวนะ หรือการปฏิบัติตนไว้ในทางที่ชอบ คือนำกายวาจาใจของตนให้มารักษาศีลปฏิบัติธรรม เมื่อปฏิบัติตนในทางที่ชอบเช่นนี้ ก็จะบังเกิดผลดี คือเป็นเหตุให้ตนได้รับความสงบสุขในพระพุทธศาสนา การปฏิบัติในมงคลข้อที่ 6 คือการตั้งตนไว้ชอบนี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่สาธุชนทั้งหลายควรจะนำมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสุขเจริญในชีวิตของตน แต่การปฏิบัติในมงคลข้อนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ยากบ้าง เพราะการที่จะห้ามตัวของเราไม่ให้ทำความชั่ว และให้ทำแต่ความดี นับเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ผู้ที่ทำความดีนั้น หากเป็นผู้มีความเพียรพยายามที่จะทำความดี มีใจเข้มแข็งไม่ท้อถอย ก็สามารถทำความดีละความชั่วได้ และเอาชนะตนเองได้ และผู้ชนะตนเองได้ ได้รับยกย่องว่าเป็นคนประเสริฐในโลก ดังสมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า อัตตาหะเวชิตังไสโย แปลความว่า ชนะตนเองแลท่านเอ๋ยประเสริฐนัก การชนะสิ่งใดในโลก เพราะฉะนั้น การที่บุคคลสามารถตั้งตนไว้ในคุณงามความดีต่างๆเช่น ตั้งตนให้มีศีล ให้มีศรัทธา ให้มีการเสียสละเป็นต้น จัดว่าเป็นผู้ตั้งตนไว้ชอบ ซึ่งเป็นมงคลข้อที่ 6 นี้ บุคคลผู้ที่ตั้งตนไว้ในคุณความดี มีตัวอย่างมากมาย อาตมาภาพจะขอนำเรื่องของผู้ไม่มีศีล และตั้งตนไว้ในศีลมาเล่าเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์ดังนี้ ในอดีตกาล สมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพวกโจร500 คน ไปทำการปล้นชาวบ้านเลี้ยงชีวิต ต่อมาขณะที่ไปปล้นชาวบ้านนั้น ถูกพวกชาวบ้านต่อสู้ขับไล่ พวกโจรได้หนีเข้าป่า พบภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่ารูปหนึ่ง จึงเข้าไปกราบไหว้วิงวอน ขอให้เป็นที่พึ่งแก่พวกตน ภิกษุรูปนั้นได้บอกพวกโจรให้สมาทานศีล เพราะที่พึ่งอื่นนอกจากศีลไม่มี เมื่อพวกโจรสมาทานศีล และท่านให้ศีลเรียบร้อยแล้ว ได้กล่าวตักเตือนว่า บัดนี้พวกเขามีศีลแล้ว จงอย่าละเมิดศีลเป็นอันขาด จงอย่าได้คิดประทุษร้ายผู้อื่น พวกโจรก็รับที่จะปฏิบัติตามโอวาทของท่าน ต่อมาพวกชาวบ้านได้ติดตามพวกโจรมา ครั้นได้พบ ก็ได้กลุ่มรุมเข้าทำร้าย พวกโจรสมาทานศีลมั่นคง มิได้ต่อสู้กับพวกชาวบ้านเลย จึงถูกพวกชาวบ้านฆ่าตายหมด ในขณะที่ก่อนตาย พวกโจรมีศีลบริสุทธิ์ มิได้ขาดทำลายไปเลย ดังนั้น เมื่อพวกโจรตายไปจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ เสวยทิพยสุขอยู่เป็นเวลาช้านาน จนกระทั่งในสมัยพระพุทธเจ้าของเรา พวกเทพบุตรเหล่านั้นได้จุติจากสวรรค์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในหมู่บ้านชาวประมง500 ครอบครัว ในบริเวณใกล้ประตูเมืองสาวัตถี ต่อมาได้ทอดแหในแม่น้ำอจิรวดี จับได้ปลามีสีงดงามดุจทองคำตัวหนึ่ง ตกลงกันว่าจะนำปลาตัวนั้นไปถวายแก่พระราชา จึงเอาปลาใส่เรือนำไปถวายพระราชาเมืองสาวัตถี พระราชารับสั่งให้พวกชาวประมงนำปล นั้นไปยังวัดพระเชตวัน ถวายแด่พระบรมศาสดา แต่ปรากฏว่า เมื่อปลาตัวนั้นอ้าปากออกมามีกลิ่นเหม็นมาก พระราชาได้ทูลถามบุพกรรมของปลา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ปลาตัวนี้ในชาติก่อนได้ทำบาปกรรมไว้ คือด่าว่าพระอรหันต์ เมื่อตายไปจึงไปตกนรกอยู่เป็นเวลานาน ในชาติสุดท้ายได้เกิดมาเป็นปลา ด้วยบาปกรรมที่เคยด่าว่าพระอรหันต์จึงมีปากเหม็น ส่วนที่ปลาตัวนี้มีรูปร่างงดงามดุจทองคำ ก็เพราะอานิสงส์ที่ได้บวชเป็นภิกษุบำเพ็ญกรรมฐานอยู่เป็นเวลาช้านาน เมื่อสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสพระธรรมเทศนาจบลง พวกชาวประมง500 คน มีความสังเวชสลดใจมาก ที่ได้ฟังบุพกรรมของปลา จึงได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ต่อมาได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับเรื่องราวของชาวประมง500 คน ที่ได้บวชสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา ก็เพราะเคยรักษาศีลไว้ในชาติก่อน สมัยที่เกิดเป็นโจร เพราะอานิสงส์ที่รักษาศีลไว้นั้น จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์ จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จึงจัดว่าได้ปฏิบัติในมงคลข้อที่6คือตั้งตนไว้ชอบ เพราะตั้งตนไว้ในคุณความดีทั้งหลายมีศีลเป็นต้น การตั้งตนไว้ชอบนั้น จึงเป็นมงคลสูงสุด คือนำความสุขและความเจริญอย่างยิ่งใหญ่ไพศาลแก่ตน มีอธิบายดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สิ้นสุดลงรอบแห่งพระสัจธรรมเทศนานี้ อาตมภาพขออำนวยพรบวรพุทธภาษิต รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่ท่านสาธุชนได้ขวนขวายกระทำบำเพ็ญแล้ว จงประมวลมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย สนับสนุนให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ มีความประสงค์จำนงหมายในสิ่งหนึ่งประการใด อันไม่ผิดทำนองครองธรรมแล้วไซ ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จดังมโนมาตรปรารถนา จงทุกคนจงทุกท่านจงทุกประการ ชี้แจงแสดงธรรมาในมงคลสูตรข้อที่ 6 ว่าด้วยการตั้งตนไว้ชอบ ก็พอสมควรแก่สมัยเวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยปการชนี